คุณสติพลจนพัฒนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเป็นโสดเป็นบัณฑิต คงหมายถึงการไม่มีกิเลสกามละกมังครับ เพราะเอาแค่โสดภายนอกเท่านั้น คนโสดเยอะมากเลยครับ อืม อันนี้จะหมายอย่างที่คุณว่า หมายถึงไม่มีกิเลสกาม นั่นก็คือผู้ที่ลดกิเลสกามได้เรื่อยๆจริงๆทั้งจนถึงขั้นคนไม่มีกิเลสกามก็เป็นอนาคามี ก็ต้องเป็นบัณฑิตแน่นอน นะคนไม่มีกิเลสกาม เป็นอนาคามี ก็ต้องเป็นบัณฑิตเป็นผู้บรรลุธรรมแน่นอน นะคำว่าบัณฑิตคือผู้ที่บรรลุธรรม ผู้เจริญธรรม เจริญจาก เจริญจาก ปุถุชนสามัญธรรมดาขึ้นไปเรื่อยๆนะ คำว่าโสดคำนี้นี่นะ จริงๆแล้ว มันหมายทั้ง การไม่มีคู่ ที่เป็นผู้หญิงผู้ชายมา จับคู่แต่งงานกันเป็นคู่สู่สมรส อ่าไม่มีนั่นก็ชัดเจนทุกคนก็รู้กันเป็นเรื่องปกติสามัญ ที่ใครๆก็รู้พูดกันก็รู้เรื่อง ส่วนโสดที่คุณหมายไปถึงว่าไม่มีกามเนี่ย โอ้โห มันลึกนะ <laughs> มันลึกซึ้งนะ อ้าวก็ได้ก็ค่อยทำความเข้าใจแล้วก็ทำมันก็ดีทั้งนั้นแหละ โสดที่ไม่มี คู่ ในร่างในรูปธรรมธรรมดาธรรมดานี่ก็ดี นะไม่ต้องมีใครเป็นภาระไม่ต้องต้องคอยก่อเรื่องอะไรต่ออะไรที่มี คือคนเรานี่มันมีเรื่องลึกตรงจิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณของเราเองแท้ๆคนเดียวตัวคนเดียวเราก็ยัง ระมัดระวังการกระทบสัมผัสกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่คู่ ที่จะถือว่าเป็นคู่ คือคนแต่งงานกันแล้วนี่นะ มันจะต้องมันลึกนะไม่ว่าชาติไหนก็แล้วแต่ มันแต่งงานกันแล้วนี่เท่ากับสัญญากับสังคมก็เลยว่า เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันในครอบครัวหรือเป็นคนเหมือนคนคนเดียวกันอะไรเงี้ย มันก็เลยยิ่งหนัก นะขนาดเราตัวใจเราใจเดียวยังหนักเอาอีกใจหนึ่งมาต้องคอยดูแลอีกต้องคอย เอ่อระมัดระวังกันโอ้นะ มันก็ยิ่งหนักกันใหญ่ นั่นเป็นภาระนะคนที่ฉลาดก็อยู่เป็นคนโสดนั่นแหละเรียกเป็นบัณฑิต นะได้ยิ่งลดกิเลสก็แน่นอนยิ่งเป็นบัณฑิตแท้